ตาสด
นกไทรโยคนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
นกไทรโยค ค่าย
พี่
ค่ายพิรุธ
พิรุธ
ค่ายอาจารย์รุธนะครับผม โอ้ ตา โอ้ ตา หน้าปีกไหมอาจารย์
สุดยอดละ
เออ ตาเหลือกมาล่าเลยวะ มื้อนั้นจับใส่ถุงมาเล่นบ่
แม่น
โอ้ บ่ทันได้ขึ้นเต็มที่ ขาแดงใจไว เดี๋ยวให้ขึ้นเต็มที่ก่อนนะครับ สองตัวนะ ได้มาวันนั้นนะ
ใช่ครับ
โอ้
ให้มาปรับสภาพก่อน
ตัวนี้แบ่งมานะครับผม หนึ่งกุกเสียงกลาง อ่างกี่คำนะอาจารย์
สองสามคำ
โอ้ ของดี ของดีนะครับ ของดีเลย ตัวตน โอ้ ขาแดงแป๊ดเลยว่ะ มันกำลังจะ โอ้ สนาปีกที่ดีเลยอาจารย์ ตัวนั้นก็นิ่งเลยวะติ
นิ่ง แต่ก็จะดิ้นกว่าตัวนี้ ตัวนี้นิ่ง
เอ้า สวย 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 สวยครับ นกเมืองกาญ นกไทรโยคครับผม
แต่ว่าหอยตรงนี้มันขันแล้วมั้ง